พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า พวกเรามาถึงอาทิตย์ที่สามในเทศกาลปัสกา และเราก็เห็นบทอ่านที่จะทำให้เราได้เข้าใจถึง ชีวิตขององค์พระเยซูเจ้าได้มากขึ้นนะครับ ในเวลาที่ เราอ่านบทอ่านที่หนึ่งนั้นเราก็เห็นว่า ในบุญเปโตรเนี่ยพยายามที่จะ อธิบายถึงข้อความเชื่อที่ท่านได้รับจากพระเยซูเจ้า แล้วก็ อธิบายว่าพระเยซูคริสต์เจ้าของ ของพระผู้เป็นเจ้าจะต้องรับทรมานนั้นเป็นความจริง แล้วก็ให้เรากลับใจและหันมาหาพระเจ้าเถิดเพื่อบาปของเราจะได้รับการอภัย อันนี้ก็เป็นข้อความเชื่อที่ง่ายๆ แต่ว่าถ้าจะให้ลึกลงไปแล้วเราก็จะเห็นว่าความสัมพันธ์ที่เรามีต่อพระเจ้าต่างหากที่สำคัญมากเลย ส่วนในบทอ่านที่สองนั้น จดหมายของนบุญจรอัครสาวกฉบับที่หนึ่ง ก็บอกว่า ถ้าใครทำบาปเรามีทนายแก้ต่างให้เฉพาะพระพักตร์พระบิดา ทนายคนนั้นก็คือพระเยซูเจ้านะพี่น้อง แล้วก็พระองค์ทรงเป็นเครื่องบูชาชดเชยบาปของเราด้วย และไม่เพียงแต่ชดเชยบาปของเราเท่านั้นแต่ ชดเชยบาปของมนุษย์ทั้งมวลด้วย เราจึงเห็น การที่พระเยซูเจ้ามานั้นเป้าหมายหลักก็คือไถ่บาป ชดเชยบาป แต่ถ้าหากเราปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระเยซูเจ้าเรามั่นใจว่าเรารู้จักพระองค์ อันนี้ต่างหากที่ ทำให้เราเข้าใจว่าที่เรา ปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระองค์ทุกวันนี้ก็เพราะว่าเราได้ รู้จักพระองค์ ส่วนในพระวรสารในวันนี้พี่น้องที่รัก เรื่องราวมันก็ต่อเนื่องจาก ศิษย์สองคนที่ไปเอมมาอุส หลังจากที่รู้ว่า พระเยซูเจ้าถูกจับถูกฆ่าตาย และถูกฝังไว้แล้วเนี่ย เขายังไม่ได้ข่าวอะไรจึงทำให้เขา รู้สึกว่าหมดหวัง จะเลยทิ้งชีวิตเก่าที่กรุงเยรูซาเล็มและจะกลับไปเอมมาอุส ฉะนั้น ขณะที่เขา กำลังเดินไปกับพระเยซูเจ้าและเขาไม่จำพระเยซูเจ้าเนี่ย ทำให้เขาไปอธิบายเกะกะมากมายเลยว่าเนี่ยทำไมท่านจึงไม่รู้เรื่องเลยว่าพระเยซูเจ้าถูกตรึงบนไม้กางเขน นะ มันเป็นการสนทนาที่ออกรสออกชาติเหมือนกัน เพราะพระเยซูเจ้า พยายามที่จะอธิบายให้เขาให้รู้ว่าพระองค์ พระผู้เป็นเจ้าส่งพระเยซูเจ้ามาเพื่อจะไถ่บาปแล้วก็ให้ถูกตายบนไม้กางเขน สานุศิษย์เวลาที่ จำพระองค์ได้เนี่ยนะก็มาพูดกันว่าเอ้นี่เรานี่นะเชยจังเลยทำไมเมื่อพระองค์พูดถึงเรื่องการที่พระองค์ถูกตรึงกางเขนแล้วก็อธิบายพระคัมภีร์ทำไม จิตใจของเรา หัวใจของเราจึงไม่สว่างและหัวใจของเราไม่เร่าร้อนเลยเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่า พลาดโอกาสที่งดงาม เมื่อพระเยซูเจ้า เข้าไป นั่งโต๊ะด้วยเนี่ยพระองค์ก็เสกปังรับแจกให้เขาเขาจึงจำพระองค์ได้ วันนี้พระเยซูเจ้าประจักษ์ให้แก่ศิษย์สิบเอ็ดองค์ แล้วก็บรรดาศิษย์ที่อยู่ที่นั่นด้วยนะครับอาจจะมีอีกหลายองค์ พระพระเยซูเจ้าพิสูจน์ว่าพระองค์ยังมีชีวิตอยู่ และพระองค์ไม่ใช่ผี เพราะพระองค์เข้ามาโดยที่ประตูไม่เปิดให้เนี่ยแต่พระองค์เป็นพระเป็นเจ้าใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเพื่อพิสูจน์อีกว่า พระองค์เป็น บุคคลเดียวกันกับที่ก่อนถูกตรึงกางเขนเนี่ย ก็ได้เชิญให้ศิษย์เนี่ยมาสัมผัสพระองค์ และ ไม่เพียงแต่สัมผัสแต่พระองค์ก็กินขนมปังให้เขาดูเอากินปลาให้เขาดูด้วย ดังนั้น ในวันนั้นศิษย์ที่อยู่ในห้อง ก็คล้ายๆกับศิษย์ที่อยู่เอมมาอุสนั่นนะ พระองค์ได้เปิดใจเขาให้เข้าใจพระคัมภีร์ แล้วพระองค์สั่งเขาให้ไปประกาศพระวรสาร ข่าวดีเรื่องพระเป็นเจ้าและข่าวดีก็คือ มีการเมื่อมีการกลับใจมีการไปทุกข์ถึงบาปแล้ว พระเป็นเจ้าก็จะให้การอภัย พี่น้องครับ ในเวลาที่พวกเรามาร่วมมิสซาเนี่ย ตอนปลายมิสซาพระสงฆ์ก็จะบอกกับพี่น้องว่า มิสซาสิ้นสุดแล้วมิสซาจบแล้วจงไป ในสันติสุข ที่จริง คำพูดที่ถูกต้องก็คือจงไปประกาศข่าวดีเถิด นี่ต่างหากที่ทำให้ออกจากวัดไปแล้วเนี่ย เราก็มี จิตสำนึกว่า เราถูกส่งไปจากพระเยซูเจ้า ให้ไปประกาศข่าวดีเริ่มต้นด้วยการเป็นตัวอย่างที่ดีแก่คนอื่น ว่าการเป็นคริสตชนที่ดีนั้น จะต้องทำอะไรและไม่ทำอะไร และหลังจากนั้นก็ต้องประกาศว่าพระเยซูเจ้าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องทำได้เพราะเข้าใจ ว่าพี่น้องทำได้ทีเดียวแต่พี่น้องจะต้องทำอย่างหนึ่งคืออ่านพระคัมภีร์ทุกวัน เมื่ออ่านพระคัมภีร์แล้วซาบซึ้งในพระคัมภีร์จำข้อความพระคัมภีร์ได้แล้วพี่น้องก็สามารถไปประกาศข่าวดีให้คนอื่น นี่ก็คือหน้าที่ ที่เราทุกคนจะต้องทำ แต่บางทีพวกเราไม่ได้มีการเน้นชัดๆก็เลยทำให้บอกว่าเออหน้าที่การประกาศวารสารนั้นเป็นของคนอื่นไม่ใช่ของเราแต่ในความเป็นจริงแล้วเราที่ได้รับศีลล้างบาปแล้วเนี่ย เราก็เป็นคนหนึ่งที่จะต้องประกาศพระเยซูเจ้าว่าเป็นพระเป็นเจ้าพระองค์ได้มาตรึงกางเขนเพื่อพวกเราและได้กลับคืนชีพ ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ